สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาไปทัวร์โชว์รูมของ Toyota เชียงรายนะครับด้านบนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตามมาครับ เนี่ยพอเข้ามาก็เราจะมีมาตรการนะฮะป้องกันโควิด -19 นะครับนี่เป็นเครื่อง วัดอุณหภูมิพร้อมกับ แอลกอฮอล์นะครับ พอเข้ามาถึงนี้จะถึงโต๊ะประชาสัมพันธ์นะครับมีน้องๆสาวๆมาต้อนรับลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี รถ Fortuner นะครับที่จอดโชว์อยู่นะครับ Fortuner สีขาวมุกนะครับ คันนี้เป็น รุ่น มาตรฐานนะครับก็คือไม่ใช่ Legender นั่นเองนะครับ Fortuner นะครับ
ครับผม
ลูกค้าเข้ามาก็สามารถเปิดดูข้างในได้นะครับ
เจ้า
ว่ารูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงก็ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ
เออแล้วเนี่ยได้ดีฮะ
ขอไม่เจาะรายละเอียดนะครับ
ต้องฟังรถก่อน
เพราะว่าถ้าจะเจาะรายละเอียดรีวิวเป็นคันก็ คอมเมนต์มาได้นะครับคันนี้เป็นรุ่น 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ Sigma 4
ประมาณ นี่เลย
สีขาวมุกนะครับ
ก็ตูนไปได้เลยนะ
สวยเลยทีเดียวนะครับ
เออ เออแล้วเนี่ยได้ดี
ส่วนด้านหลัง Fortuner นี่จะมีเจ้าหน้าที่ของ Toyota Leasing นะครับนั่งประจำการอยู่นะครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับที่เวลาลูกค้าขึ้นมาก็จะเจอกับรถ Toyota CHR นะครับคันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ มีการปรับ หน้าจอนะครับ แล้วก็เรดาร์ นะครับมาใหม่นะครับคันนี้ เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะครับก็เช่นเดิมนะครับก็สามารถเปิดดูข้างในได้นะครับ เดินดูรอบๆคันคันนี้ผมรู้สึกว่าจะทำมินิรีวิวไว้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆ อยากดูรีวิวเต็มก็ลองไปหาดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนนะครับ นี่ CHR Hybrid นะครับด้านข้าง CHR ก็จะมีจอขนาดใหญ่นะครับเอาไว้ให้ดูข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Yaris Yaris นี่เป็นรุ่นพิเศษ นะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันนะครับ สีเขียวกระจกสีเขียวแล้วก็สเกิร์ตสีเขียวนะครับมีโปรโมชั่นนะครับจองวันนี้แถมคูปองน้ำมัน 2,000 บาทพร้อมกับร่นแล้วครับแล้วก็ รับฟรี iPhone 12 Pro Max นะครับก็ แล้วแต่เงื่อนไขของทางบริษัทนะครับ ในส่วนของ iPhone ก็ Yaris ก็สามารถเปิดก็ดูได้นะครับ รุ่นนี้เป็น เบาะหนังนะครับ เบาะหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ ก็สำหรับวัยรุ่นที่ชอบอารมณ์เป็นแบบสปอร์ตนิดนึงนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับคันนี้นะครับ ถัดมานะครับ ฝั่งตรงข้ามที่จอดกับ Yaris ก็จะมี แอปพลิเคชันต่างๆของ Toyota นะครับ ให้ลูกค้าศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota T-Connect นะครับ มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็มี การบริการคินโตะนะครับ คินโตะก็สามารถ ผ่อนสินเชื่อกับ Toyota Leasing นะครับ บริการแบบใหม่ของ Toyota นะครับ ก็มาศึกษาดูได้ครับ ที่โชว์รูมของเราก็จะมีกาแฟไว้บริการลูกค้าครับ น้ำเย็นๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูรอบๆโชว์รูมด้านบนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้องประชาสัมพันธ์นะครับ เอาไว้สำหรับโต๊ะทดลองขับนะครับทำลูกค้าที่จะทดลองขับ
ใช่สาวสวย
แล้วก็มีของติดไม้ติดมือให้กับลูกค้านะครับ แค่ทดลองขับก็ได้ของจาก Toyota ไปแล้วครับ ส่วนด้านบนจะเป็น Corolla Cross นะครับ ที่จอดอยู่คันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ไฮบริดนะครับ ภายในจะเป็นสี แบบเบาะหนังแบบสีนะ รถสปอร์ตนะฮะ สวยนะครับ เบาะ Corolla Cross เนี่ยสวยมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาดูคันจริงนะครับ สวยและหรูหรามากนะฮะ พาดูรอบๆคันนะฮะ เปิดฝาท้ายด้วยระบบออโต้นะฮะ มีระบบ kick sensor แล้วก็เปิดจากรีโมทได้นะครับ เปิดปิดจากตัวฝาประตูท้ายก็กดตรงนี้ก็ได้แล้วนะฮะ ทุกจุดของเราจะมีที่ ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อ ฆ่าเชื้อนะครับโควิด-19 นะครับ เช่นเดิมครับ ก็ลูกค้าสามารถเปิดเข้ามาดูข้างในได้นะครับ จะลองนั่งลองอะไรได้หมดนะครับ คันถัดมาติดกับ Corolla Cross ก็ นี่จอขนาดยักษ์นะครับ รู้สึกว่าจะมีแห่งเดียวในเชียงรายนะครับ ที่จอใหญ่ขนาดนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Camry 2.0G นะครับ ตัวเริ่มต้นของ Camry ปีล่าสุดนะครับ รุ่นปัจจุบันนะครับ อยู่ข้างในกันนะฮะ ข้างในก็จะถูกห่อด้วยพลาสติกนะครับ มาพร้อมกับภายในเป็นสีดำนะครับ เบาะหนัง สีดำ ดูรอบๆคันนะครับ Camry 2.0G นะฮะ สวยนะครับสีดำนี่โอ้โห ถือว่ากว้างมากครับรถแคมรี่นะถ้าใคร เคยดูคันจริงนะครับจะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยกว้างมากๆนะครับ นั่งสบายแน่นอนครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ใครที่อยู่แถวๆนี้ถ้าจะมาแวะชมก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับภายในนะครับด้าน กระจกก็จะมีม่านนะครับบังแดดแบบนี้นะครับ แทบไม่ต้องติดฟิล์มก็ได้นะครับมีกระจก แล้วก็ด้านหลังนะครับท้ายสุดก็ยังจะมีม่านนะครับตัวนี้เป็นมี ปุ่ม เปิดปิดนะครับ ด้วยระบบไฟฟ้านะครับเจ้าม่านนะครับ โซนภายในโชว์รูมเนี่ยจะมี2สเต็ปนะครับนี่คือด้านบนนะครับชั้นลอยนะฮะก็จะมี เบาะนั่งสำหรับลูกค้าเป็นเบาะหนังนุ่มนะครับทางด้านซ้ายมือและด้านขวาก็จะมีห้อง VIP นะครับเอาไว้สำหรับคุยรายละเอียด ให้กับลูกค้านะเปิดแอร์อีกห้อง2ห้องนะฮะแล้วก็เช่นเดิมนะทุกจุดก็จะมีแอลกอฮอล์ส่วนเจ้าคันนี้นะครับเป็นรถ Hilux นะครับ Gen 2 นะครับ ผลิตเมื่อปี 2515 นะครับ ผลิตถึงปี 2521 นะตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะฮะ สภาพเรียกได้ว่าสมบูรณ์มากนะครับแต่ว่าก็มีการเก็บสีเก็บอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ภายในก็สมบูรณ์นะครับเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่า รถ อายุเยอะเราต้องถนอมนิดนึงนะเนี่ยผมให้ดูภายในนะครับ โอ้ทำมาเรียบร้อยแล้วก็สวยมากนะครับ ใครที่ชอบรถโบราณอะไรพวกนี้ก็เข้ามาชมได้นะครับ เรียกได้ว่าคันนี้เป็น
ครับผม ครับ
รุ่นคุณปู่ของ Hilux Revo รุ่นปัจจุบันนะครับ จอดเทียบกับ Hilux Revo เลยนะครับ
อ๋อครับครับครับอยู่เลยครับพี่ครับผม
สวยนะครับ ส่วนคันที่จอดด้านข้างก็จะเป็นรุ่น Z Edition นะครับ Smart Cab ที่มีการตกแต่งล้อแม็ก เรียบร้อยแล้วนะครับ รถเดิมๆมาจากโรงงานนี้จะไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ
อ๋อส่งมาทีเดียวเลยนะ
เราต้องมาใส่ที่บริษัทนะครับ
อ๋อครับครับครับได้ครับขอบคุณครับพี่
ส่วนคันที่จอดโชว์อยู่ด้านบนนี่ก็เป็น
ครับครับ ครับ
รุ่น Limited อยู่เหมือนกันนะฮะก็เป็น มือบังนิดนึง ตัว Corolla Gen 1 นะครับ นี่ จะซูมให้ดูนะฮะนี่ก็ Generation ที่ 1 นะครับ รหัส KE10 นะครับ นี่ เรียกได้ว่าทำมาสมบูรณ์แบบนะครับ ผลิตตั้งแต่ปี 2509 ถึง 2513 นะครับ Corolla Gen 1 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นคุณทวดของ Corolla Altis นะครับ ที่วางจำหน่ายในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูข้างใน ข้างในก็ทำเรียบร้อยหมดนะฮะ เรียกได้ว่าวิ่งได้นะครับ รถ 2 คันที่เป็นรถ รุ่นเก่าเนี่ย สามารถวิ่งบนถนนได้นะฮะ ส่วนด้านข้างของรถ Corolla รุ่น Gen 1 ก็จะมีรถ Hilux Revo นะครับ จอด เรียงกันอยู่ 3 คันนะครับ นี่ คันนี้ก็เป็นรุ่น 2.4 นะครับ 2.4 2.4 เนี่ยสังเกตง่ายๆครับ ล้อจะเป็นสีดำนะครับ ที่เป็นรุ่น ถ้าเป็นแคปเนี่ย เป็นรุ่นมิดก็ล้อสีดำนะครับ แต่ว่าเป็นสีประตู ล้อแม็กจะปัดเงา นะฮะ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น 2.4 มิดนะครับ 4 ประตู ลงมาด้านล่างนะครับ จะมีทางขึ้น แล้วก็ลงมาด้านล่างก็จะมี Hilux Revo จอดอยู่นะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ เดินขึ้นไปดูได้นะครับ แล้วมีพี่ตูนยืนอยู่ นะ รอรับลูกค้าอยู่พี่ตูนนะครับ คันนี้ก็คือ Corolla Altis นะครับ รุ่น 2021 นะครับ ดูด้านท้ายนี่เหมือน Camry เลยนะฮะ แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะครับคันนี้ จอดข้างกับ Hilux Revo ที่มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ ด้านหน้าใหม่หมดเลยนะครับ เอายกชุดของ Fortuner Legender เข้ามาใส่รถคันนี้นะครับ จอดโชว์อยู่นะฮะ นี่ สวยนะครับ ทำได้เนียนมากนะครับ ถัดไปอีกคันหนึ่งก็จะเป็นรถ Hilux Revo รุ่น Z Edition นะครับ ตรงที่ โต๊ะสำหรับรองรับลูกค้าเราก็จะมีฉากกั้นนะครับ เอาไว้ป้องกันโควิด-19 นะครับ อย่างน้อยมันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับ ถึงไม่มากก็ป้องกันไว้ก่อนนะฮะ คันนี้เป็น Hilux Revo รุ่น Z Edition นะครับ รุ่น Entry นี่ มีการตกแต่งแบบรอบคันเลยนะคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่าทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเขาไปหาดูได้นะครับ ถัดมาคันสุดท้ายก็จะเป็น A-Type นะฮะ A-Type Yaris A-Type รถซีดานเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ คันนี้ก็ตกแต่งมาเหมือนกันครับ จับมาใส่สเกิร์ตรอบคัน นี่ของ Sporty นะครับ มีสติ๊กเกอร์ตกแต่งด้วยนะครับ คันสีแดงแบบสปอร์ต พร้อมกับเปลี่ยนล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือ โชว์รูมของโตโยต้าเชียงรายนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากจะดูรถให้เข้ามาดูที่โตโยต้าก่อนนะครับ ว่ามีรถมากมายหลายรุ่นนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกชมกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ